สวัสดีครับ พี่ชินเองจ้าสำหรับในวันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำวิธีการสั่งซื้อสินค้าต่างๆ ของเว็บไซต์ขายของของพี่ชินเอง นั่นก็คือเว็บ shinandmayashop.lnwshop.com นั่นเองนะครับผม หลายๆคนน่าจะรู้จักวิธีการเข้ามาในเว็บไซต์นี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดเข้ามาไม่เป็นอาจจะใช้วิธีการพิมพ์ตามมาก็ได้นะครับผมก็พิมพ์ตามนี้เลย http://shinandmayashop.lnwshop.com ตัวเทพเนี่ยตัว L ตัวนี้มันจะเป็นตัว L นะครับผมเป็นตัว L เล็กนั่นเองก็คือพิมพ์ตามเข้ามาได้เลยนี่จะเป็น nwshop.com นั่นเอง หรือจะเข้ามาตามลิงก์ต่างๆนะครับผมที่ได้ทำการทิ้งไว้เวลาลงคลิปใหม่ต่างๆ หรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆ ก็ได้ก็สามารถกดเข้ามาในนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับผมมีช่องทางให้เข้ามาหลากหลายช่องทางเหลือเกิน ทำไมพี่ชินถึงต้องทำเว็บไซต์ขายของขึ้นมาทำไมไม่ขายผ่าน Facebook นะครับผมแบบว่าหรือโทรสั่งได้เลยอย่างเงี้ยทำไมถึงไม่ทำ ต้องบอกว่าต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่าพี่ชินเนี่ยก็มีงานประจำในการทำอยู่นะครับผมไม่สามารถรับโทรศัพท์หรือว่าดู Facebook ได้ตลอดเวลาบางคนอยากจะสั่งของอย่างเงี้ยแต่พี่ชินไม่ว่างตอบไม่ว่างรับโทรศัพท์ก็อาจจะทำให้ไม่พอใจหรือว่าไม่ได้สั่งซื้อกันได้ดังนั้นการทำระบบแบบนี้ขึ้นมาจะทำให้ท่านสั่งซื้อสินค้าได้ 24 ชั่วโมงนะครับผมจะสั่งตอนตี 3 ตี 4ก็สามารถสั่งได้นั่นเอง งั้นเราจะมาสอนนะครับผมขั้นตอนต่างๆในการสั่งซื้อกันดีกว่าว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างก่อนอื่นเลยนะครับผมคงต้องสอนวิธีของการเลือกสินค้าก่อนดีกว่า เราจะมาดูกันดีกว่าครับผมว่าเราจะเลือกสินค้าอย่างไรในหน้าแรกนี้นะครับผมถ้าเกิดเราลองเลื่อนเมาส์ลงมานี่ก็จะเป็นประกาศต่างๆนะที่พี่ชินพยายามจะแปะไว้นะครับผมก็จะมีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นเองแต่หลักๆก็คือถ้าเกิดต้องการนะครับผมจะสอบถามเรื่องต่างๆให้ติดต่อมาที่ Facebook จะดีที่สุดนะครับผมพิมพ์มาในกล่องข้อความเลยถ้าเกิดพี่ชินมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะตอบให้ทันทีนะครับผมพยายามอย่าติดต่อมาทาง เว็บไซต์นี้เพราะว่ามันตอบกลับไม่ได้นะครับผมมันทิ้งข้อความไม่ได้อย่างเดียวแต่พี่ชินไม่สามารถส่งข้อความกลับไปได้นั่นเองดังนั้นก็คือสำคัญที่สุดเลยให้ติดต่อทาง Facebook อย่างเดียวนะครับผม คราวนี้เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีรายการสินค้าต่างๆอยู่นะครับผมอันนี้จะเป็นแบบว่ารวมนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครเห็นด้านบนเมื่อกี้แล้วก็จะเห็นว่ามันมีการแยกหมวดหมู่ไว้ชัดเจนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรหัสต่างๆนั่นเองจะเป็นรหัส TD BT EB หรืออื่นๆมากมายก็สามารถกดเข้าไปดูได้ยกตัวอย่างเช่นอยากจะแบบว่าซื้อการ์ดแยกใบอาจจะเข้ามาในหมวดนี้ vanguard ไทยแยกใบซิงเกิลนะครับผมกดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปปุ๊บก็จะไปโผล่หน้าอื่นนั่นเองเราก็สามารถเลือกซื้อสินค้าที่เราต้องการได้ชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นนะครับผมมีหลากหลายหน้าให้เลือกเช่นนี้ก็มีหน้า2อีกก็กดเข้าไปดูได้นั่นเอง เอาแล้วก็ผมเราจะกลับไปหน้าแรกกันก่อนนะจ๊ะ ทีนี้สมมุติว่า เลือกสินค้าได้แล้วอยากได้กล่องนี้ละกันอยากได้ VTT BT 10-1นะครับผมอยากจะเปิดสัก4กล่องเล่น Genesis อย่างเงี้ยหรือจะเอานี่4กล่องก็ได้อยากจะเล่น Royal ก็ได้สมมุติอยากเล่น Royal ละกัน ซื้ออันนี้สัก4กล่องจะทำอย่างไรดีไม่ยากครับผมก็เดินดูเงินในกระเป๋าก่อนว่าพร้อมไหมเพราะมันกล่องละ130 บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับผมจะมีค่าส่งอีกค่าส่งก็ระบบจะคำนวณให้อัตโนมัติตามจำนวนและปริมาณหรือน้ำหนักในการสั่งเยอะค่าส่งก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับผมก็จะเป็นอัตราส่วนที่คงที่อยู่แล้วสมมุติอยากได้สัก2กล่องละกัน ก็กดหยิบลงตะกร้าได้เลยกดชึบ มันก็จะหยิบลงไปที่ตะกร้านั่นเองนะครับผมกดอีกทีนึงเอา2กล่องชึบ สังเกตตรงนี้ก็คือจะเห็นแล้วรูปตะกร้าสินค้าเขียนไว้เลยว่าสินค้าในตะกร้ามี1ชนิดและมี2ชิ้นนั่นเองครับผมถ้าเกิดอยากจะได้อันอื่นก็กดเพิ่มได้อีกเรื่อยๆตามแล้วแต่กำลังทรัพย์ที่มีนะครับผมสามารถกดได้ตลอดเลยหลังจากนั้นเมื่อเราซื้อจนพอใจแล้วคิดว่าพอละแค่นี้แหละไม่ซื้อเพิ่มละนะครับผมแล้วก็มากดที่รูปตะกร้าสินค้านั่นเองอย่าไปกดตรงรูปนะครับผมกดตรงความข้อความวันนี้สินค้าในตะกร้าตรงนี้นั่นเองกดชึบ ก็จะโผล่มาหน้านี้นั่นเองครับผมหน้านี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าในตะกร้าสินค้าหรือที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับผมมีรูปใช้คำว่าชัวร์ไหมซื้อถูกหรือเปล่ามีราคา130 บาทมีจำนวนเราสามารถเพิ่มลดจำนวนได้ตามใจชอบนะครับผมจะซื้อเพิ่มก็เอาขึ้นมาก็ได้ตอนนี้ราคารวมก็จะเป็นเท่านี้แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบเฮ้ยไม่เอาเปลี่ยนใจยังไม่เอาแล้วก็สามารถกดลบได้เหมือนกันตรงนี้ก็จะมีรูปถังขยะอยู่นั่นเองครับผมกดปุ๊บมันก็จะออกไปตอนนี้เราก็จะไม่มีอะไรซื้อเลยเราก็กดปิดนะมันก็จะกลับมาหน้าเดิมตอนนี้คือเราก็จะมีรายการ0ชิ้นนั่นเองงั้นเอาใหม่คิดใหม่ทำใหม่เอาอะไรดีเปิดอันนี้1อันอันนี้1อันแล้วกัน กดเข้าไปปุ๊บก็จะมีสินค้า2ชิ้นแล้วนั่นเองครับผมก็สามารถเพิ่มลดปริมาณได้ตามใจชอบนะแล้วแต่เลยจากนั้นพอเราเลือกสินค้าจำนวนที่เราต้องการพอใจแล้วนะครับผมเราจะเริ่มมาด้านล่าง จะมาดูวิธีการจัดส่งกัน ตอนนี้เนี่ยวิธีการจัดส่งจะมีแค่วิธีเดียวนั่นก็คือการส่งแบบ EMS นะครับผมก็จะเป็นการส่งแบบด่วนนั่นเองใช้เวลาประมาณ 1-2 วันสินค้าก็จะมาถึงมือท่านแล้วนั่นเองครับผมนานเร็วที่สุดเลยก็ค่าส่งอาจจะแพงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบบด่วนพิเศษต้องขอให้เข้าใจไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดเราเลือกสินค้าเสร็จแล้วให้กดติ๊กตรงนี้ เห็นไหมครับตรงนี้เลยกดให้เป็นสีดำ แค่นี้ก็คือมันพร้อมที่จะโดนจัดส่งแล้วนั่นเองจากนั้นเราเช็คก่อนนะครับผมราคารวมตอนนี้คือราคาเท่านี้ นี่คือราคาที่เราจะต้องจ่ายให้พี่ชินนะครับผมนี่คือเงินที่ต้องจ่ายจำไว้ให้ดีว่าต้องจ่ายจำนวนเท่านี้นะ ถ้าเกิดจ่ายมาน้อยกว่าก็ส่งให้ไม่ได้นะครับผมต้องจ่ายพอดีนั่นเองจากนั้นพอพร้อมแล้วมั่นใจว่าจะสั่งซื้อนะครับผมก็กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยตราบใดก็ตามที่ยังไม่กดปุ่มนี้น้องก็ยังไม่ต้องทำอะไรถ้าเกิดน้องกดปิดไปก็ไม่เป็นไรรายการมันก็จะยังไม่เข้ามาพี่ชินก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับผมเข้ามากดสั่งเล่นๆก็ได้แบบว่าคำนวณราคาเล่นๆดูก่อนก็ได้ไม่ว่ากัน มั่นใจแล้วพร้อมจ่าย320 บาทกดสั่งซื้อสินค้าทันทีครับผม มันก็จะมาเด้งมาด้านนี้นั่นเอง หน้านี้ก็คือหน้าเข้าสู่ระบบนั่นเองครับผม ซึ่งกรณีนี้ใครที่สมัครสมาชิกหรือว่าเข้าสู่ระบบไว้ก่อนแล้วก็จะไม่มีหน้านี้ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้สั่งครั้งแรก ก็จะมีหน้านี้เข้ามานั่นเอง ก็สามารถเข้าระบบได้หลายแบบ อาจจะเข้าระบบด้วย Facebook ก็ได้นะครับผมไม่ยากแต่นี้ล็อกอินด้วย Facebook ทำทุกอย่าง หรือจะเข้าระบบด้วยเทพช็อป account ก็ได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่มีก็สามารถกดสมัครได้ที่ตรงนี้นั่นเองครับผมง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากสมัครสมาชิก ไม่อยากแสดงตัวตนทาง Facebook ด้วยทำยังไงดี ก็สั่งซื้อสินค้าโดยไม่เป็นสมาชิกได้นั่นเองครับผม แต่ถ้าถามว่าอย่างไรสะดวกกว่าเข้าสู่ระบบด้วยวิธีนี้หรือวิธีนี้จะสะดวกกว่าแน่นอนแต่วันนี้เราจะมาทำแบบนี้ให้ดูกันนะครับผม ก็สมมุติว่าเราไม่อยากแสดงตัวตนต้องทำยังไงดี กดตรงนี้เลย สั่งซื้อสินค้าโดยไม่เป็นสมาชิก กดปั๊บ ก็จะเด้งมาหน้านี้ครับผม นั่นก็คือเราจะต้องกรอกที่อยู่และวิธีการส่งให้ละเอียดนั่นเองครับผม เพราะว่ามันสำคัญมาก ถ้าเกิดกรอกผิดสินค้าก็จะส่งไม่ถึง ถูกไหมครับ ดังนั้นคือต้องกรอกให้ถูกต้อง เราก็เริ่มที่กรอกอีเมลก่อนอีเมลอะไรก็ได้นะสมมติพี่ชินเขียนว่าชิน อันนี้คือต้องเป็นอีเมลที่มีอยู่จริงนะครับผม นี่คือพี่ชินเขียนขึ้นมาเฉยชิน @gmail.com แล้วกัน แต่อีเมลนี้ไม่มีจริงนะ ไม่ต้องส่งอีเมลมานะ ไม่มีจริง พี่ชินสมมติเฉยๆ ชื่อผู้สั่งซื้อ อันนี้สำคัญมาก ใส่ภาษาไทยหรือใส่ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับผม ใส่ชินชินละกัน ตอนเวลาบุรุษไปรษณีย์มาส่งที่บ้านก็จะถามว่ามีคุณชินชินไหมอะไรแบบนี้นั่นเองครับผม เบอร์โทรศัพท์ที่สำคัญมากต้องใส่นะครับผมอย่างที่ชินใส่มู่ไปก่อนนะ1 2 3อะไรก็ว่าไปนะครับผมใส่มา แต่ต้องเป็นเบอร์โทรจริงๆที่ติดต่อได้ห้ามใส่มั่วมานะครับผมสำหรับคนสั่งนะ ต้องเป็นเบอร์โทรที่ติดต่อได้สำคัญมาก ที่เหลือก็จะเป็นที่อยู่ของน้องละ อาคารที่เท่าอะไร มีไหมสมมติไม่มีบ้านเราเป็นบ้านเดี่ยวก็ไม่มีอาคารนะเป็นห้องเป็นชั้นอะไร คืออาคารห้องชั้นเนี่ยนั้นให้ใส่ในกรณีที่ว่าเราส่งไปที่ทำงานไงจะส่งไปที่ทำงานของคุณพ่อ ส่งไปที่ทำงานของคุณแม่ หรือว่าส่งไปที่ทำงานของเราเองก็จะได้กรอกได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องกรอกนะครับผม บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็ต้องกรอกแน่นอนนะ55/55แล้วกันหัวเราะไปนะครับผม แต่นี่ก็คือต้องมีอยู่จริงนะ หมู่ที่เท่าไหร่ หมู่บ้านอะไร ซอยอะไรถนนอะไรนี่คือสำคัญมาก ถ้ามีต้องใส่ให้ละเอียดนะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็แต่ถ้าเกิดจะให้ชัวร์ดีๆก็อาจจะไปถามคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าเช็คตามจดหมายที่ส่งมาที่บ้านเรา มันจะมีที่อยู่บ้านเราอยู่ ก็เอามาอ่าน แล้วก็เขียนตามก็ได้ เขียนให้ละเอียดนะครับผม จังหวัดเลือกจังหวัดที่เรียบร้อย เขตอะไรไปชี้เรื่องมัวๆนะ เขตอะไร ตำบลอะไร แล้วก็รหัสไปรษณีย์อะไร นี่คือสำคัญมากนะครับผมสำคัญมาก ต้องเขียนมาให้ครบนะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่อยู่นั่นเองที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับผม พอเราเช็คมั่นใจว่าถูกต้องทุกอย่าง 100% แล้วนะครับผม มั่นใจไม่ผิดแล้ว นี่คือต้องสำคัญมากนะ เพราะถ้าเกิดไม่มีก็จะส่งไปไม่ถึงนะครับผมถนนอะไรถนน54อะไรก็ว่าไป ซอย2อะไรก็ว่าไป เขียนไปมั่วนี่คือต้องใส่ให้ถูกต้อง ย้ำอีกทีนึงครับผมสำคัญมาก จากนั้นพอมั่นใจแล้วว่าที่อยู่ถูกต้อง ส่งตามนี้ถึงบ้านเรา 100% กดปุ่มนี้ก็ผมจัดส่งตามที่อยู่นี้ กดปุ๊บ มันก็จะเด้งมานั่นเองครับผมว่ายืนยันไหมถูกต้องหรือเปล่าเช็คอีกทีนึงนะ ไหนดูซิชื่ออะไรอะไรก็ทุกอย่างคือต้องเช็คให้ดีรายการสินค้าที่เราสั่งถูกต้องหรือไม่นะครับผมราคาเท่าไหร่จำให้ดีนะครับผมจำให้ดี นี่คือสิ่งที่เราต้องจำ ว่าจะต้องโอนเงินมาเท่านี้นะครับผมจดไว้เลยก็ได้ หรือว่าจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับผมหรือจะถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้คราวนี้ตรงนี้จะมีหมายเหตุให้เขียนเพิ่มเติมนะครับผมก็อย่างเช่นอยากจะส่งข้อความให้พี่ชินอย่างเช่นแบบสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรก็ได้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นั่นเองครับผมหรือบางคนมีหมายเหตุเพิ่มเติมอย่างเช่นพี่ชินทอนตังค์ให้ด้วยเผลอโอนไปอะไรอย่างนี้หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ก็พิมพ์ทิ้งไว้ละกันพี่ชินจะอ่านแล้วก็จะเก็บไปคิดให้ถ้าเกิดตรงนี้ยังมีข้อผิดพลาดอยู่เราสามารถกดกลับไปแก้ไขได้นะครับผมยังทันอยู่แต่ถ้าเกิดถูกหมดแล้ว 100% ก็กดยืนยันการสั่งซื้อนะครับผมกดปุ๊บ นี่ก็จะเข้ามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วหน้านี้คือ ข้อมูลทั้งหมดจะเข้ามาหาพี่ชินแล้วพี่ชินจะรู้แล้วว่าชื่อใครสั่งเบอร์อะไรอีเมลอะไรบ้านอยู่ไหนจะเห็นทันทีนะครับผม สิ่งที่ต้องจำในหน้านี้ก็คือ 1. ข้อมูลการสั่งซื้อเลขที่เท่าไหร่สำคัญมาก ข้อมูลนี้คือเลขที่0628ต้องจำนะครับผมสำคัญมากมันเป็นเอาไว้ยืนตัวตนเลยว่ายืนยันตัวตนเลยว่าสั่งมาเมื่อไหร่ยังไงรหัสนี้สำคัญมาก0628นะครับผมถ้าเกิดคุณลืมสั่งก็จะได้เลขแตกต่างกันไปนะต้องจำให้ดีเลขนี้ขึ้นอะไรจะต้องจำให้ดีนะครับผมจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนี่ก็จะเป็นจำนวนเงินนั่นเองนะครับผม แต่นี่คือเสร็จแล้วนั่นเองตอนนี้คือสิ่งที่เราจำมี2อย่าง1คือจำเลขที่การสั่งซื้อ4ตัวนี้จำไว้นะครับผมและก็จำ3 2 1จำเงินที่ต้องจ่ายไปด้วยจากนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือต้องโอนเงินให้พี่ชินครับผมการสั่งซื้อสินค้านั้นไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บแล้วรอพี่ชินไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินไม่ใช่นะครับผมระบบนี้คือระบบการสั่งสินค้าทางไปรษณีย์ก็คือสั่งของมาจ่ายเงินมาพี่ชินส่งสั่งการสินค้าทางไปรษณีย์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมเราจะไม่เจอหน้ากันนะเพราะว่าเราถ้าเกิดใครอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยสั่งมาส่งพี่ชินคงนั่งเครื่องบินไปเชียงใหม่ส่งให้ไม่ได้จริงๆนะครับผมต้องขออภัยด้วยแต่นี่คือระบบการสั่งสินค้าออนไลน์นั่นเองจากนั้นเรามั่นใจแล้วพร้อมที่เอาเงินไปจ่ายนะครับผม ทำยังไงดีเราก็ไปจ่ายเงินนั่นเองโดยการจ่ายเงินผ่านระบบบัญชีธนาคารนะครับผมหรือว่าจะฝากเข้าหรือโอนเข้ายังไงก็ได้คราวนี้เราโอนยังไงล่ะทำไม่เป็นนะครับผมอยากจะสั่งซื้อสินค้าเหลือเกินแต่โอนไม่เป็นไม่ต้องห่วงครับผมพี่ชินแนะนำวิธีไว้แล้วเห็นตรงนี้ไหมครับผมนี่คือหน้าบทความ ถ้ากดให้กดเข้าไปเลยในนี้จะมีรายละเอียดวิธีการสั่งซื้อสินค้าอยู่พอกดไปปุ๊บมันก็จะมาโผล่หน้านี้ หน้านี้นี่คือจะมีรายละเอียดไว้ว่าในถ้าเกิดอยากจะโอนเงินทำได้วิธีไหนบ้างก็มีหลักๆ2วิธีก็คือกรณีที่น้องมีบัตร ATM แล้วคือมีบัญชีธนาคารเป็นส่วนตัวมี ATM แล้วก็อยากจะรู้วิธีการโอนเงินให้กดอันนี้นั่นเองกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีรายละเอียดต่างๆไว้นะครับผมนี่คือชัดเจนจำมาให้ดีนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีรหัส ATM ไม่มี ATM ทำยังไงดีก็ไม่ยากครับผมเราสามารถไปทำที่ธนาคารไหนก็ได้ ธนาคารไหนก็ได้ใกล้บ้านเดินเข้าไปเลยครับผมกดตรงนี้พี่ชินก็จะสอนไว้ให้กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดนั่นเองว่าจะต้องมีทำอะไรบ้างยังไงมีขั้นตอน 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็จำไว้ให้ดีนะครับผมอ่านให้เข้าใจก่อนจำไว้ให้ดีหรือถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ หาใครก็ได้มาช่วยอ่านแล้วก็ช่วยสอนนะครับผมแต่จริงๆถ้าเกิดลองอ่านดูไม่น่าจะเข้าใจยากนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวด้วยพนักงานธนาคารทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะครับผมเดินเข้าไปธนาคารเลยบอกพี่คะหนูอยากจะโอนเงินจังเลยนะครับผมแต่หนูโอนไม่เป็นทำเป็นครั้งแรกนะครับผมไม่เคยมาก่อนช่วยสอนหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะช่วยสอนเราเองนะครับผมอย่าไปกลัวนะครับผมเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเราหมดเลยเพราะเราเป็นลูกค้านั่นเอง ก็กลับมาหน้าเมื่อกี้ต่อ คราวนี้นะครับผม สิ่งที่ต้องจำอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะโอนเงินไปที่ไหนนะผมมันต้องมีพิกัดจริงไหมนี่เลยเลื่อนมาด้านล่างจะมีเขียนไว้เลยครับผมว่าต้องโอนเงินมาที่ธนาคารทหารไทยหรือชื่อภาษาอังกฤษคือธนาคาร TMB นั่นเองและที่บัญชีสาขาไหนประเภทอะไรและชื่อบัญชีอะไรให้จำมาให้ดีจดให้ดีนะครับผม สรุปเราต้องจำ3อย่าง อย่างหนึ่งก็คือเลขที่การสั่งซื้อว่ามันมีเลขอะไรบ้างถ้ามี4ตัวก็จำ4ตัวมี5ตัวก็จำ5ตัวนะครับเพราะว่า0628จากนั้นก็จำว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับผมนี่คืออย่างที่2และอย่างที่3ก็คือจำว่าจะต้องไปจ่ายที่จ่ายให้ธนาคารอะไรพิกัดไหนนั่นเองคือเราเดินไปเข้าไปธนาคารไหนก็ได้เช่นแบบเดี๋ยวเราเดินเข้าธนาคาร ธนาคารกสิกรได้อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะโอนมาธนาคารทหารไทยเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเข้าต่างธนาคารมันจะต้องเสียค่าโอนเพิ่มประมาณสัก25หรือ50 บาทขึ้นอยู่กับที่นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าที่สุดเข้าธนาคารทหารไทยจะง่ายที่สุดแต่ถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆก็อาจจะต้องจำเป็นธนาคารอะไรก็ได้ที่ใกล้บ้านนั่นเองต้องบวกเงินค่าโอนมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ผมนี่ก็จะเป็น ขั้นตอนทั้งหมดในการ สั่งซื้อสินค้าและแจ้งชำระและชำระเงินนั่นเองพอจ่ายเงินเสร็จแล้วนะครับผมยังไม่จบ จ่ายเงินเสร็จแล้วน้องจะต้องมาแจ้งชำระเงินต้องมาบอกพี่ชินว่าจ่ายแล้วนะส่งให้หนูได้แล้วนะเราจะแจ้งชำระเงินยังไงดีไม่ยากครับผมข้างบนนี้จะมีปุ่มแจ้งชำระเงินให้นะหรือจะเข้ามาจากด้านล่างนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับคือเราทำรายการซื้อเสร็จแล้วระบบก็จะอยู่ไว้ก่อนน้องก็จะยังมีเวลาประมาณวันในการไปโอนเงินนะครับผมพอ2วันเสร็จแล้วถ้าเกิดมันเกินระบบก็จะตัดข้อมูลตรงนี้แล้วเราก็ต้องไปทำใหม่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดยังไม่เกิน2วันก็จะยังเก็บไว้ให้ แล้วก็ผมสมมุติว่าเราทำสั่งซื้อสมมุติเสร็จแล้วเราไปนอนก่อนคืนหนึ่งที่เช้าเข้าธนาคารโอนเงินเรียบร้อยนะครับผมอย่าลืมว่าต้องเก็บหลักฐานให้ด้วยนะหลักฐานการโอนเงินเป็นพวกสลิปต่างๆนะครับผม พอเก็บเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ละกันจากนั้นเข้ามาหน้าแจ้งชำระเงินนะครับผมเดี๋ยวช่วยพี่ชินจำนะ0628นะครับผม0628เข้าไปหน้าแจ้งชำระเงินนะครับผมโอเค พอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีหน้าต่างให้เราแจ้งนะครับผมก็นี่เลยสำคัญอย่างแรกเลยเลขที่ใบสั่งซื้อต้องเขียนไว้เลยครับผม0พิมพ์เลข0 0นะครับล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 บ0628นี่คือต้องใส่สำคัญมากแต่แล้วคนจะพลาดขั้นตอนนี้เพราะว่าไม่ได้จำได้ที่ใบสั่งซื้อนะครับผมไม่ยากจำมาให้ดีนะครับผมจากนั้นที่เหลือก็มาติ๊กรายละเอียดให้ถูกต้องว่าเราโอนบัญชีนี้ต้องติ๊กถูกนะครับผม จ่ายวันที่เท่าไหร่ก็ใส่วันและเวลาให้ถูกต้องมันจะเป็นพศเดือนแล้วก็วันจ่ายประมาณกี่โมงสมมติไปจ่ายตอนเที่ยงตรงในละการ 12:00 น. พี่ชินจะได้รู้ว่าจ่ายมากี่โมงจ่ายมากี่บาทบอกไว้เลยว่าจ่ายมา320 บาทโอเค จากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเลือกหลักฐานการโอนได้นะครับผมคือกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะให้เราเลือกแนบรูป ที่เราถ่ายไว้รูปสลิปต่างๆก็สามารถกดแนบรูปแล้วก็เลือกใส่มาได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆเผลอทำหายนะครับผมหรือว่า ตอนทำที่ตู้ ATM แล้วกระดาษมันหมดอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่มาก็ได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใส่มาพี่ชินก็ต้องใช้เวลาในการเช็คให้ละเอียดนิดนึงต้องใช้เวลาเพิ่มอีก1วันในการตรวจสอบนะครับผมก็อย่างที่บอกคือถ้าเกิดแนบมาทำให้ตรวจสอบได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดไม่แนบมาก็จะช้าลงแต่ว่าถ้าเกิดจ่ายมาจริงๆยังไงพี่ชินก็จะทำให้แน่นอนนะครับผมสุดท้ายก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมอาจจะเอามาใส่เหมือนเดิมว่าอย่างเช่นสวัสดีพี่ชินส่งของให้หนูหน่อยหรือว่าหนูโอนเงินมาเกินนะช่วยทอนให้หน่อยแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมสามารถเขียนรายละเอียดมาได้แต่พอมั่นใจแล้วว่าเขียนมาถูกต้องนะครับผมแล้วก็กดแจ้งชำระเงินปุ๊บแค่นี้ ก็จะ มีระบบขึ้นว่าแจ้งชำระเงินเรียบร้อยแล้วพอถึงขั้นตอนนี้แล้วคือทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วรอสินค้าส่งถึงมือท่านที่บ้านได้เลยนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับผมในเรื่องของการขั้นตอนการเลือกซื้อสินค้าการ แจ้งชำระการโอนเงินแล้วก็การแจ้งชำระเงินนั่นเองมีหลักๆ3ขั้นตอนเลือกซื้อสินค้าก่อนนะครับผมแล้วก็จำข้อมูลต่างๆให้ดีจากนั้นก็ไปโอนเงินพอโอนเงินเสร็จแล้วก็มาแจ้งชำระเงินนั่นเองผมการโอนเงินนั้นสามารถโอนได้หลากหลายวิธีมากจะโอนที่ธนาคารก็ได้หรือบางคนเนี่ยเก่งหน่อยมีแอปพลิเคชันบนมือถือก็สามารถโอนได้เหมือนกันนี่คือไม่ซีเรียสเลยนะครับผมก็ครบ หลักฐานทางมือถือมาก็ได้ไม่ว่ากันนั่นเองจากนั้นนะครับผมถ้าเกิดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปเช็คได้ที่Facebook เข้ามาสอบถามได้จากนั้นนะครับผมหลังจากที่พี่ชินเนี่ยทำการส่งสินค้าให้แล้วพี่ชินก็จะให้รหัส EMS เอาไว้ตรวจสอบสินค้าซึ่งรหัส EMS นั้นจะส่งไปทางอีเมลนะครับผมคอยเช็คอีเมลให้ดีจริงๆแล้วทุกการกระทำการขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็สามารถไปเช็คที่อีเมลได้อย่างเช่นแบบว่ายืนยันเงินเรียบร้อยแล้วพี่ชินก็จะส่งอีเมลกลับไปว่าผมเห็นแล้วนะก็รอรับของได้เลยพยายามเช็คอีเมลตัวเองบ่อยๆจะดีที่สุดนั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการสั่งซื้อสินค้าได้ในจ้าหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับผมแล้วก็สะดวกหรือว่า มีเพิ่มเสริมความสะดวกสบายในการสั่งซื้อสินค้าให้เพราะว่าบางคนอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าบางคนไม่มีเวลาไปร้านต่างๆตามช็อปต่างๆนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อสินค้าที่เว็บไซต์พี่ชินได้ก็จะอยู่เฉยๆที่บ้านก็สามารถรับสินค้าได้นั่นเองไม่ต้องไปหาตามร้านช็อปต่างๆนะครับผมหรือว่าต หรือว่าอะไรต่างๆนั่นเองเพราะว่าสินค้าพี่ชินนั้นก็ค่อนข้างจะเร็วประกาศวางขายปุ๊บบางทีเนี่ยบอกประกาศขายที่22 20สินค้ามาแล้วก็มีเพราะว่าเราอาจจะได้ก่อนแล้วก็ส่งให้ก่อนอยากมีก่อนอยากมีเร็วก็สั่งซื้อทางนี้ได้นั่นเองครับผมแล้วก็จะมีโปรโมชั่นค่อยห้างไม้ทุกเดือนนั่นเองสั่งซื้อแยกใบต่างๆก็สามารถหาได้ราคาก็ไม่แพงเลยนั่นเองครับผมก็ผมว่าคนจะชอบกันสำหรับการแนะนำการสั่งซื้อสินค้าต่างๆกูต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามชมดูกันหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีจ้าบ๊ายบาย